วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Take Care ดูแลกันและกันนะคะ รายการที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันค่ะสำหรับวันนี้เรายังเอาคำถามที่เพื่อนๆส่งมาจากทางบ้านนะคะ ถามมาตอบให้เพื่อนๆนะคะ ก็คือว่ามีคำถามมาค่ะว่าเราเอ่อเป็นออฟฟิศซินโดรมสามารถที่จะสวมใส่ชุดเบลลีสได้หรือไม่ หรือว่าควรจะใส่ชุดเบลลีสแบบไหนดีคะนะคะคำตอบก็คือค่ะต้องอธิบายก่อนนะคะเพื่อนๆว่าออฟฟิศซินโดรมเนี่ยมันเป็นกลุ่มอาการค่ะที่อาการที่เกิดจากการใช้กล้ามเนื้อในมัดเดิมนานๆซ้ำๆกันนานๆนะคะแล้วกลุ่มอาการนี้ก็จะมีอาการหลายๆอย่างค่ะอย่างเช่นปวดข้อบ่าไหล่นะคะแล้วก็ไม่สบายตัวนะคะปวดหลังปวดสะบักแล้วก็ บางคนเนี่ยถ้าเป็นมากๆก็มีอาการมือแขนชาขาชาได้นะคะถ้าจุดนั้นมันไปกดทับเส้นประสาทดังนั้นในกลุ่มอาการออฟฟิศซินโดรมค่ะเราต้องมาดูก่อนค่ะว่าเราเป็นมากขนาดไหนนะคะเพื่อนๆนะคะแต่โดยทั่วไปค่ะผลิตภัณฑ์เบลลีของเราเนี่ยออกแบบมาเพื่อจัดปรับกระดูกสันหลังแล้วก็ออกแบบมาเพื่อดูแลในกลุ่มอาการนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วค่ะนะคะซึ่งเราสามารถเลือกสวมใส่ผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่รุ่นมาตรฐานที่เป็นแบบสั้นหรือแบบยาวก็ได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากเรามีอาการที่ มีอาการเช่นสะบักนะคะหรือปวดร้าวไปที่แขนเนี่ยแสดงว่ามีอาการทางด้านบนเนี่ยนะคะ ก็แนะนำให้ใส่เสื้อดามเพิ่มค่ะเพื่อนๆนะคะเสื้อดามหลังอย่างอย่างที่รุ่งใส่อยู่เนี่ยค่ะก็เป็นเสื้อดามที่จะช่วยทำให้บริเวณสะบักนะคะด้านบนนะคะแล้วก็จัดปรับบริเวณด้านบนเนี่ยกระดูกคอกระดูกหน้าอกเนี่ยนะคะจะทำให้มันเรียกว่าตรงจัดปรับให้ตรงแล้วก็สมดุลมากขึ้นดังนั้นนะคะออฟฟิศซินโดรมเนี่ยจำเป็นเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมก็คือว่าเราควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะเพื่อนๆลำพังแต่การสวมใส่ผลิตภัณฑ์เบลลีสเนี่ยช่วยได้ค่ะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆยังมีพฤติกรรมการทำเหมือนเดิมซ้ำๆนานๆเนี่ยค่ะมันก็ยากพอสมควรเลยค่ะเพื่อนๆทางที่ดีเราก็ใส่ผลิตภัณฑ์ของเราไปด้วยแล้วก็จัดปรับพฤติกรรมไปด้วยไม่ว่าจะเป็นการยืนการนั่งการนั่งทำงานต่างๆเนี่ยนะคะถ้าเราสามารถที่จะทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยมันอยู่ในแนวตรงได้ตลอดเวลาเนี่ยค่ะเพื่อนๆมันก็จะทำให้ช่วยนะคะช่วยอาการเหล่านี้ทุเลาแล้วก็พัฒนาแล้วก็ดีขึ้นจนอาจจะหายเป็นปกติได้ค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะออฟฟิศซินโดรมสามารถที่จะสวมใส่ผลิตภัณฑ์ของเราได้นะคะก็เริ่มจากรุ่นมาตรฐานนะคะที่เป็นแบบสั้นหรือแบบยาวค่ะเพราะเราออกแบบมาเรื่องกระดูกสันหลังแล้วก็อาจจะเสริมสำหรับคนที่มีปัญหามากนะคะก็เสริมเสื้อดามเข้าไปด้วยนะคะก็จะช่วยได้ดีมากค่ะอันนี้คือเป็นคำตอบที่นำฝากเพื่อนๆในวันนี้ค่ะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าสิ่งที่เรานำมาแบ่งปันเนี่ยดีแล้วก็มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ